กว่าลูคัสจะได้ไปโรงเรียนในแต่ละวันนะคะ มาดูกันค่ะว่าในตอนเช้าทำอะไรกันบ้าง ทักทายจากอินเดียนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูกันค่ะว่าบรรยากาศยามเช้าของครอบครัวอินเดียเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรบ้างอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับกิ่งก็ต้องเข้าครัวนะคะ เพื่อเตรียมอาหารให้ลูคัสไปโรงเรียนค่ะสำหรับอาหารนะคะ ก็ได้ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของว่าง อันนี้เป็น lotus seed นะคะ หรือว่าเม็ดบัวค่ะ เป็นขนมทานเล่นที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะนำมาคั่วแบบนี้เลยค่ะ กิ่งก็จะใส่แบบเนยคีเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศจากครัวอินเดียนะคะเราก็จะเพิ่มปาปัดให้ลูคัสด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนข้าวเกรียบอะค่ะ ทำง่ายมาก ไม่ต้องใช้น้ำมันหรือว่าไม่ต้องทาเนยก็ได้นะคะ ก็สามารถเอามาแนบกับกระทะแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อสุกทั้งสองด้านก็สามารถนำมาทานได้กรอบมากๆค่ะ ลูคัสก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนค่ะ